สวัสดีครับ ชาวล็อกทุกท่านครับ พบกับรายการ RPG Gamer นะครับ กับเกม Aooni นะครับ ภาพเด็กปัญญาอ่อนนั่นยังไม่ใช่นะครับ ภาค คล้ายๆเหมือนภาคที่เด็กอนุบาลเขาทำกันนะครับ ก็คือวาดรูป ภาษาอะไรไม่รู้ไม่อธิบายดีกว่า การละเล่นนะครับใส่สูตรเข้าไปครับพิมพ์ตามนี้เลย แล้วก็ เข้าไปปุ๊บ อ้าวผิดที่อ้าวเอแล้วโอ้ เฮียคีเฮียคี ตลกเขียนถูกเนี่ยไอ้สัสเด้อ โทษผิด
ไปดูต่อยก็ก่อนนะครับ
เดี๋ยวกินต่อปีหน้า อย่ายุ่งกับกู
เขียนถูกปะครับ
เขียนถูกแล้ว
จริงเหรอครับ
เขียนว่า P R เขียนถูกแล้ว
ไม่ใช่กูเตมึงนะคะ
กะนะภาคปัญญาอ่อนนะ มีมอนสเตอร์อาศัยอยู่ เฮ้ย ในข้างในไม่มีอะไรเลยเนี่ย
จริงอ่ะ
ฉันหนาวแล้วนะมิกะหนาวไหม เฮ้ยใจฉันจะเกิดอยากกลับบ้านแล้วจะทำมาทำไมวะ ดูดวัด เวิร์กทางเฉย กูซีดูด ไอ้คงมาดูดดูด
ไอ้เหี้ย
จะอยากกลับบ้าน
เปิดประตูไม่ได้
อ้าว ใครวะนั่นอ่ะอ้าว
เอา
แย่ โอ้ my god You save me right now baby right now you spin me
ไม่แต่ดูไม่ไหวครับ
ไอ้เหี้ยขี้อ้าวตายแล้วล่ะ
มัน save ไม่ได้อะ คุณครับมัน save ได้ป่ะครับ
เซจะ save ก็ save ผมก็ไม่รู้นะครับ
คุณก็ลอง save ดู
Baby ไล่ล่า you spin
ไม่เป็นแบบว่าเป็นแบบขำๆนี่คือ
เอ้ากูจะลบตัวเคทำไมวะเนี่ย ไปแดกอ่ะ ภาพปัญญาอ่อน
เกม
มันก็น่ากวนตีนนะฮะ เหมือนเดิมครับ
แล้วก็ไปยูสปินอีกแล้ว
สาดมาได้ไงวะ ชอ อ๋อพองไม่นักคาราเต้ อย่าฆ่ากู ตูดกูไม่อร่อยหรอก เฮียขี้ อีกแล้วสองรอบแล้วนะ
ถ้าคุณกากอ่ะ
ไม่ไปดีกว่า
ที่คุณเล่นธรรมดาคุณยังไงนั่นได้เลย คุณเล่นมันต้องเข้าห้องสมุดต้องทำอะไรตรงเป๊ะหมด
ใช่ครับ ไม่งั้นมันอาจจะมาตุ๋ยตูดได้นะครับ
คุณตามเขาทาคุโร่ครับ
อีกแล้วพบกับภาพเดิมๆ
ภาพเดิมๆกับภาพเดิมๆภาพเก่าๆเย็น
ทาเคชิ เงียบเลย เอื้ออีกแล้ว มันฆ่ามิกาแฟนกูไอ้เหี้ยขี้ ฆ่ามิกาแฟนกูไอ้ควาย มาโดนกู สัส
โดนตุ๋ยอีกรอบครับ คุณโดนจุดจบเพราะโดนตุ๋ย
อีกแล้ว 4 นาทีแล้วนะ เครียดแล้วนะ
กุมกา
พี่เขาเงียบปากไปนะครับไม่งั้นจะถูกตกฟันหักก็ได้นะครับ
เฮ้ยคุณตื้อ
ปกติมันมีภาค2นะครับเราก็อยากเล่นภาค1นะครับก็ไม่ได้รีวิวมา ก็คือ รีวิวมาแล้วครับแต่ปฏิเสธว่าคลิปยาวเกินไปทำไมถึง บอกว่าทำไมถึงไม่ต่อวะ
ก็ลงไม่ช่วย
ต่อไม่ได้ครับก็งงกับ YouTube มากเลยนะครับก็ต้องระวังให้ดี ช็อ
ดู
You spin baby Lila, baby Lila, you spin baby go now, baby go now, you spin baby เอาพากูรอดกูรอดกูรอด You spin baby Lila, baby Lila
หายไปไหน
เราต้องชนะให้ได้
คุณ
น้ำใจนักกีฬากล้าหาญ
เซฟด้วย
เสพได้มอกการสมัยเชิดพัฒนา
เออ
10เทปเล่นเกมให้เป็นประโยชน์เล่นฟีฟ่าจุดโทษ ธรรมชาติรักษา
แล้วไปตุยไอ้นี่
ไอ้ยามาแล้วอ้าวดึงอ่ะอุ้ย มันฆ่าโคลจะสวดศพไปให้ จะทางนี้ไงควาย ธรรมชาติรักษา
โดนนั่นตีไปเรียบร้อยแล้ว
มันตูดกูไม่อร่อยหรอก ภาพปัญญาอ่อนอีกแล้วนะ
ทำได้ แบบว่า
ทำไมถึงมันต้องกินทาเคชิมันอร่อยตรงไหนวะไม่กินทาโกโร่เลยวะหน้าตาก็หล่อมแหลม
ไหนทาคุโร่
ที่ถูกดึงหัวเมื่อกี้
เป็นผู้ชาย
มันก็อร่อยนะเนี่ย
เก๋
ดึงอีกดึง
ไว้เยอะๆ
โอ้ย โคตรเทพเลย
โดนเอาเบตตัวอีกรอบหนึ่ง
อีกแล้วน่ารำคาญว่ะ กี่ครั้งอะ
อันนี้ทีแล้วเนี่ย ได้
เฮียขี้ เฮีย แล้วมันก็มาแดกตับกูแล้ว You said baby like love baby like love you said เขาอ้าวแล้วกูจะเลี้ยวครับ
มึงจะกินหาพ่อเนี่ย
7 นาทีแล้ว
มันกะ
แผนเดิมแผนเดิม
แผ่นเหมือนเดิมแผ่นเหมือนเดิม ต้องวิ่ง
รีบกดรีบกด
แล้วก็ดึงตัวแล้วก็โดนดึงเลย
มึงเตะตูดกู มึงตาย You spin baby like now baby like now you spin baby go now มากูตาตูดกูไม่อร่อยหรอก กูต้องรีบกดแล้วนะ
เอาอย่าเอาแผ่นเดิมเลย
หาเดินไม่ได้มันเอ้ยแล้วกูจะถอยหลังมา ป้าเหรอ
ถ้าแม่งถ้า ไม่ตอบ มึงก็จะตามกูมาตามมาแล้วต้องไป แล้วมึงหยิบกุญแจได้ นี่คือหลักการ
You spin baby like now baby like now you spin baby go now baby go ไอ้เหี้ยขี้
มาไปแดก
มาไม่แดก
แปะไป8 นาทีแล้ว
กูชักรำคาญกับอาวุธนี้
โอนนี้บอกหน้าตาแบบ ปกติมากครับแต่ว่าเรา เยอะ
ก็เวลากินก็กินเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเขาทานกันนะครับ You spin baby like now baby like now สัก10 นาทีกูจะจบรายการเลย บอกแล้วไงว่าตูดกูไม่อร่อยหรอก
ตูดมึงไม่อร่อยไงถึงกูไม่เด็ก
เสือก ไม่ได้ด่าคุณนะครับด่าพวก หมูป่ากาไก่ไอ้กิจเนี่ย น้องผมเนี่ย เหี้ยดึงหัวพ่อ มาแล้วอยู่ เลย เอสเป็นเอสเป็น มากินตับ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 
เย่ แก จะเอา
กูจะออกจากที่นี่ เฮ้ยทาเคชิเราอยากรอดเหรอ Stop dude on the put fucking message window on the top me
ฟัง
ไอตัวดอกจันนะครับก็เติมแค่ UC เข้าไปครับ fuck ครับ
หลัง
ครับ fuck you นะครับ ควยแปลว่าควยนะ ภาคนรกนะฮะเอ้ยทาเคชิ
แล้วก็ที่กู
ดูดดูดดูดจะตุยจะตุยตูดกูใช่ไหม อ่ะ เราจะคุยกันไปรอบ คำถามนะ คำถามคือ What are you people
ถูก
ประชากรเท่าไหร่
นะ
คุณจะทำใครจะคุณจะ อะไรว่าที่ไหนจะออกจากที่นี้ได้
กู
ใครจะส่งคุณ
มึง
บอกว่าสูตรกูไม่อร่อยหรอก กาก ก่อนเลยสัตว์เอ้ยอย่าฆ่ากูมึงก็แดกคาโกโร่เลยควาย อย่ากินพวกกูเลยกูไปแล้ว จูจู อ้าว ตายเอ้ยเอานี้เขาวิ่งได้ ตามอะไรวะเนี่ย ถ้าได้ฟังกับเอลบอยอายุเค เออ ผมยังอยู่ครับ อ่า ก็จบเพียงเท่านี้ครับ